สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับ วันนี้ สิบแปด กรกฎาคมที่อุบลราชธานีกับชุดกินปลา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมาดูชุดนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับ เริ่มต้นที่ Power Amp เอ็ม ที แปดร้อย หนึ่งแท่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณ สอง ครับ สิบแปด นิ้ว channel ละ สอง ใบโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อิ่มๆเลยครับนี่ครับนี่ channel ละ สอง ใบ Equalizer cross ไม่ลอยจูนขึ้นได้มีกระเป๋าให้เรียบร้อย เป็นรุ่นเสาหน้า ครบเซตเลยครับนี่ ทั้งหมด หนึ่ง ตัว แล้วปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด อีก หนึ่ง ตัว rack ขนาด แปด ยู มุมอลูมิเนียม ผิว Kevlar นี่สวยๆเลยนะครับนี่ครับนี่ชุดนี้ ถือว่าฟังก์ชันครบอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มิกเซอร์ขนาด สี่ Channel นะครับนี่มิกเซอร์ สี่ Channel สาม Parametric High Mid Low นะครับนี่ครับ High Mid Low นี่ครับนี่ แล้วก็สอง aux pan ซ้ายขวาปุ่ม on off นี่ครับ Equalizer ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปด โวลต์ เอฟเฟกต์ ร้อย โปรแกรมนะครับสำหรับชุดนี้ชุดกินปลา ส่วนตู้ sub bass ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับ ตู้ sub bass เลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับ ชอบเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว หรือ บี วี บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการเทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันสวยๆนะครับ นี่เลยครับนี่ทั้งหมด สอง ใบ ไม่อัด ยี่สิบ มิล เกรด A ตราภูเขา ยี่สิบ มิล งานสีโจตันนะครับนี่ครับนี่ สีโจตันให้สวยครับดูครับดูงานสีครับดูงานสีที่สวย sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ดอกเป็นรุ่น สิบแปด Pro ทู แม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้วนะครับนี่ครบเซ็ตทั้งหมด สอง ใบ เสียงกลางเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว นำลำโพงเป็นรุ่น หนึ่งสองเก้าศูนย์ แหลมเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัวครบเซ็ตพร้อมใช้งาน นี่ครับนี่ชุดสองคูณสอง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับนี่แหลมเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัว ชุดแขนโรงงานนะครับนี่ลูกยางกันกลิ้งนะครับ หูจับเหล็กนะครับ เพจหลบฝน นี่ครบเซตเลยครับนี่สำหรับชุดนี้ นี่ครับพร้อมใช้งานครับนี่ครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครบเซตเลยครับนี่นี่สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว ถ้าตู้เป็นรุ่น หนึ่งสองห้าหก ก็จะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้แต่ในชุดโปรโมชั่นกินปลาเป็น หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย บาทนะครับแรมเป็น unit คอม สี่สี่ ทั้งหมด สอง ใบนะครับนี่ sub bass สองใบดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้วโค้งหล่อนะครับนี่ สิบแปด Pro ทู เสียงกลางเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับ นี่นะครับครบเซต นะครับนี่สองคูณสองระบบสายครบเซตพร้อมใช้งานนะครับอ่ะมาทวนอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับชุดกินปลา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ สิบแปด กรกฎาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับนี่ มิกเซอร์ สี่ Channel นะครับ Equalizer นะครับนี่ครบเซต ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปด โวลต์ สาม parametric มี gain สาม parametric นะครับนี่แล้วก็สอง aux pan ซ้ายขวาปุ่ม on off นี่ครับแล้วก็เอฟเฟกต์แท้ร้อยโปรแกรมนะครับนี่ mixer rack ขนาด แปด ยู สองฝาฝาหน้าฝาหลัง มุมอลูมิเนียม ผิว Kevlar นี่ครับ Power Amp เอ็ม ที แปดร้อย พันสองร้อยวัตต์คูณสองขับที่ สี่ โอห์ม channel ละสองใบ Equalizer cross ไมลอย จุดขึ้นได้ปรับความถี่ได้เสาหน้ามีกระเป๋าให้เรียบร้อย ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด หนึ่งตัวนี่ครับสำหรับชุดนี้นะฮะชุดกินปลา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลองทิปอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ผิว Kevlar สวยๆนะวันนี้ที่ทีเด็ดอะคาเดมี่ทีเด็ดอุบลทีเด็ดเมืองอุบล เดี๋ยวไม่ใช่ทีเด็ดอะคาเดมี่นะครับทีเด็ดอะคาเดมี่เป็นสนามฟุตบอลครับนี่ ครับรีวิวไปรีวิวมาก็สับสนนะครับคราวนี้ <laughs> อ่ะขอบคุณทุกการติดตามสดๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้นะครับสดๆทุกวันครับสิบแปดกรกฎาคมนะครับวันนี้โอ้นี่ครับนี่ อ่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งจองด้วยนะครับวันนี้นะชอบชุดไหนก็มาดูมาชมครับนี่ ชุดนี้ปลาคอใหญ่ นะครับชุดนี้เป็นเซ็ตยี่สิบเอ็ดนิ้วสองคูณสอง ชุดนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่คูณสี่เซตนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทเซตนี้แปดคูณแปดเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆอีกรอบนะครับวันนี้อ่ะ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วลูกค้ารับพรุ่งนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ อ่ะจากขอนแก่นนะครับ มารับพรุ่งนี้นะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด สดๆที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้ สิบแปด กรกฎาคมขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ